สวัสดีค่ะน้องกร
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็เช่นเคยค่ะมาตามความฝันของน้องกรเนาะน้องกรบอกว่าน้องกรน่ะฝันโค้งสุดท้ายแล้ว
จ้ะ
ก็เลยจะมาตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้วก็ให้ท่านผู้ชมช่วยกันตีเลขแปลเลขไปพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้น้องกรก็มาขายของอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเนาะค่ะใครผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านโคกตาลก็แวะมาอุดหนุนน้องกรได้เนาะ
จ้า
ขายเป็นร้านขายสินค้าเบตเตอร์เลตทั่วไปเนาะขายพลาสติกเนาะค่ะก็มาอุดหนุนได้ค่ะก็ขายอยู่ที่นี่ทุกวันเนาะค่ะ
ค่ะ
น้องกรคะความฝันโค้งสุดท้ายที่น้องกรจะเล่านี้ฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อ2 วันที่แล้วเด้อ <laughs> ที่เพิ่งจะว่างเล่า
2 วันที่แล้ววันนี้วันศุกร์ก็น่าจะ
วันพระไหม
ประมาณวันพระเนาะน้องกรฝันวันพระที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ ใช่
ค่ะเดี๋ยวให้น้องกรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าฝันว่ายังไงแล้วก็ตีเลขเป็นตัวไหนคะ
ค่ะ ก็ฝันว่าฝันอยู่ที่บ้านตัวเองอะไรค่ะ
ค่ะ
ฝันอยู่ที่บ้านตัวเองว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเป็นญาติกันอะไรค่ะ
ค่ะ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งมาเล่นที่บ้านแล้วที่นี่เขามา
ค่ะ
เหมือนมาขี้เต็มบ้านเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีเราแค่คนเดียวอยู่ในบ้านมีเราแค่คนเดียวอยู่ในบ้านเสร็จแล้วก็เหมือนเราจะดุเขาอ่ะเหมือนเราจะดุเขาว่าเอ้ยทำไมหนูมาขี้อะไรเต็มบ้านเต็มบ้านนะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรแล้วทีนี้ก็เลยเขาก็ขี้เหมือนขี้ไว้ขี้ไว้แล้วทีนี้เราเป็นคนเช็ดทีนี้เราก็เป็นคนเช็ดเนาะแล้วทีนี้
อืม อืม ค่ะ
เราก็เหมือนดุเขาอะไรเขา แล้วเราก็เป็นคนเช็ดแล้วทีนี้ก็ เช็ดเช็ดแล้วก็ เหมือนประมาณขี้ยังไม่เสร็จอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเช็ดแล้วก็ขี้อีกเช็ดแล้วก็ขี้อีกก็มันก็ติดมือติดไม้ไปเต็มไปหมดเลยค่ะ
ติดมือของน้องกรเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ฝันอยู่ในบ้าน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนดุเขาเหมือนจะด่าเขาอะไรเขาเลยทีนี้เขาก็เหมือนร้องจะร้องไห้เด็กผู้ชายคนนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยตื่น
อ๋อก็มีประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คืองวดนี้น้องกรรอบนี้โค้งสุดท้ายน้องกรก็ฝันสั้นๆ
ค่ะ
ฝันว่ามีเด็กคนหนึ่งซึ่งน้องกรก็รู้จักดีว่าเป็นใครเนาะ
จ้ะ
มาในบ้านแล้วก็ขี้ใส่ในบ้านแล้วก็น้องกรก็ ไปจับไปล้างจับขี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็คือไปล้างให้แล้วเขาก็ขี้ใส่อีกขี้ใส่อีกเนาะค่ะก็คือวนอยู่อย่างนั้น
จ้ะ
จนตื่นเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วน้องกรก็ขี้ติดมือด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าน้องกรน่ะไปจับขี้ของเด็กคนนั้นแล้วก็ขี้ของเด็กนะก็คือติดมือน้องกรมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็มีประมาณนี้ความฝันค่ะ
จ้ะ
ก็ถ้าฝันลักษณะนี้นี่น้องกรคิดว่าเป็นฝันดีไหมแล้วก็ฝันตีเป็นเลขตัวไหนคะ
ว่าไปดูทำนายฝันเนาะฝัน
ค่ะ
ก็ดูทำนายฝันไว้ก่อนแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ว่ามันก็เหมือนฝันดีมีโชคมีลาภเนาะฝันเหมือนแบบ อุจจาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเหมือนเราไปจับอุจจาระโดนอุจจาระอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะก็ตีความฝันนะคะ ก็ตีเป็นเหมือนว่าตีเป็น751
ค่ะ
751ก็ตีเหมือนภาษาเขมรเราเนาะเหมือนจุอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะมันเป็น7ค่ะ แล้วก็5ก็เหมือนเด็กผู้ชายคนนั้นเขาอายุ5
ค่ะ
ขวบค่ะ
อ๋ออายุ5 ขวบ
แต่เป็นเด็กผู้ชายก็เป็น1ค่ะ
ค่ะ
เป็น751
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ตีบ้านเลขที่
บ้านเลขที่น้องกร 50เนาะค่ะ
50 จ้ะ แล้วก็ตีถ้าเหมือนฝันเงี้ยเราเป็นคนอยู่ในความฝันเนาะ
ค่ะ
ตีเป็นอายุก็ได้
เพราะขี้ติดมือน้องกรด้วยเนาะน้องกรเป็นคนจับเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อายุน้องกรก็
31
31 ปีเกิด 2536เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะระหว่างที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ร้านมันอยู่ข้างทางเนาะ
<laughs>
ถ้าเสียงรถรบกวนก็ขอโทษขออภัยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็สรุปเลยก็คือน้องกรน่ะฝันดีมากงวดนี้เนาะฝันว่ามีเด็กมาขี้ใส่เต็มบ้าน
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ไปล้างขี้เด็กติดมาเต็มมือ
จ้ะ
ค่ะเลขที่น้องกรตีให้ก็คือ จับก็คือเป็นแทนด้วยเลข7เนาะ
จ้ะ
หรือว่าถ้าจะตีเป็นเขมรจุก็คือขี้อะเนาะ
อืม ค่ะ
ก็คือ7เหมือนกันแล้วก็เด็กผู้ชายอายุ5 ขวบก็ตีใส่เลข 5แล้วก็1ก็คือเด็กเนาะเด็กก็แทนด้วยเลข1 ค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ตีเลขเก่งๆหรือเคยฝันลักษณะอย่างนี้แล้วมันออกตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเนาะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวน้องกรตีหางเดียวเลยคือ 751แล้วน้องกรก็บอกว่าเลขบ้านด้วยเพราะว่าขี้ในบ้าน
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็เผื่อใครถามอายุน้องกรเพราะว่าน้องกรเนี่ยเป็นคนจับขี้เนาะอายุน้องกรก็คือ31ปีเกิด2536เนาะ
จ้ะ
ค่ะ31ย่าง32แหละเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็กันไว้ด้วย31 32เนาะค่ะ เลข31นี้เป็นเลขนายกคนใหม่เนาะก็อั้นมาตั้งแต่นายกคนใหม่ขึ้นตำแหน่งเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วมันก็ยังไม่ออกเลยค่ะถ้าท่านผู้ชม สนใจตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคได้เนาะค่ะเพราะว่าเลขนี้ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเราแบบ เผลอมันอาจจะลอยมาออกเนาะ
มันจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่นกรตอนนั้นฝันว่าตัวเองตายก็ออกอายุ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ฝันว่าตัวเองได้จับขี้ไม่แน่ค่ะอายุก็สำคัญเนาะเลขอายุเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้นี่ฝันวันพระเลยใช่ไหมคะ
2 วันที่แล้วอะน้องกรว่าวันพระแหละ
ค่ะ ค่ะนะวันพระแม่วันพระก็วันโกนเนาะ
ใช่
ถ้าวันพระน้องกรเคยฝันส่วนมากก็มักจะแม่นเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ พิจารณาไว้เอ๊ะต่องวดน้องกรฝันว่ายังไงบ้างนะ
สองงวดเหรอ
ค่ะ
น้องกรลืม <laughs> ลืมแล้วฝันว่าอะไร
น้องแก้วก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะที่น้องกรฝันต่องวดเนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะฝันอะไรนะ
ฝันอะไรเนาะ
ต่องวด
จำไม่ได้เลยอะค่ะ ก็เคยเราเหมือนประมาณว่าไม่ใช่ว่าไม่จำเนาะความฝันตัวเองเหมือนแบบ
ค่ะ
น้องกรเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆนะ
ค่ะอ๋อฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซคันใหม่ ค่ะแล้วน้องกรก็เห็นเลขทะเบียนชาร์จที่ว่า5004เนาะ
ค่ะ
ค่ะมันมาตรงเป๊ะเลยกับบ้านเลขที่น้องกรเนาะค่ะน้องกรฝันว่าได้ขี่รถคันใหม่
ใช่มอเตอร์ไซค์คันใหม่
ขี่ไปเก็บมะละกอ5ลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะละกอเป็นลูกกลมๆน้องกรก็ตีเป็น950เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ทะเบียนรถก็5004
ใช่จ้ะ
อันนั้นคือความฝันต่องวดแล้วก็ความฝันโค้งสุดท้ายก็เนี่ยค่ะ751ค่ะเดี๋ยวคำเกี้ยวก็จะลงเลขให้ทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าฝันดีทั้งสองรอบเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะฝันต่องวดน่ะเก็บมะละกอน่ะมันก็เป็นฝันดีแล้วก็ฝันโค้งสุดท้ายก็คือฝันว่าได้จับขี้เนาะถ้าเป็นขี้ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะถือว่าฝันดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
โดยส่วนตัวพี่คำแก้วเนาะถ้าฝันว่าได้จับขี้หรือว่า ติดขี้อะไรอย่างเงี้ย จะถูกเลขตลอดเลยเท่าที่ฝันมาเนาะค่ะแต่บางคน
สาธุ <laughs> แต่น้องกรไม่ซื้ออะ
ค่ะแต่เวลาดูอ่านดูคอมเมนต์คนดูบอกว่าถ้าฝันว่าจับขี้นี่จะเสียเงินเนาะมันก็แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะบางคนก็ได้เงินบางคนก็เสียเงินเนาะแต่ถ้าเป็นคำแก้วน่ะคำแก้วได้เงินทุกครั้งถ้าฝันแบบนี้
ค่ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ค่ะ ก็น้องกรมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมคะ
ฝากเหมือนเดิมเลยค่ะอยากให้ท่านผู้ชมแบบ เหมือน ถูกหวยนะ <laughs> ถูกหวยแบบมีโชคมีลาภไปตลอดตลอดเลยค่ะ
ถูกหวย ค่ะ
เหมือนประมาณว่าเวลาอยากจะเสี่ยงโชคอ่ะเราก็อยากจะมีโชคเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ฝากแนวทางไว้เนาะเผื่อใครจะนำไปเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นโชครัฐบาลไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหรือว่าต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ก็นำตัวเลขไปซื้อก็ขอให้แตกตรงๆปังๆเนาะอันนี้น้องกรก็ตามฝันน้องกรครบแล้วทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายในงวด1 ตุลา 67เนาะค่ะบางครั้งคำเกี้ยวพูดวันที่ผิดไปบ้างก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ามันชินกับงวดเก่าพูดบ่อยเขียนบ่อยเนาะบางทีก็พูดผิดค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
จ้ะ
ไอ้ข้างหลังนั้นใครสลักเลขอะไรวะคะมีเลขไหม
อะไรคะ
นู่นคอควายคอคน
ลูกสาว
เด็กเด็กน้อยเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณน้องกรหลายๆค่ะ
ค่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางเนาะขอให้เลขออกตรงๆปังๆค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ